ช่วงที่สอง วงเล็บปิด สนับสนุนโดย มุสลิมเพื่อสันติ ไวท์ช็อป สหกรณ์อิสลามอามานะห์
ครับกลับเข้าสู่ช่วงที่สองนะครับ วงเล็บปิดกับข่าวในวงเล็บนะครับ
ครับผม
เมื่อกี้เราพูดถึงค้างไว้ที่เรื่องสิทธิเสรีภาพ
เอ่อ
การกระทำของไอ้หน่วยอะไรนะ
เอ็น เอส เอ
เอ็น เอส เอ เนี่ย ซึ่งกำลังจะเข้าไปล่วงละเมิดสิทธิเสรีภาพระดับปัจเจกของคนสหรัฐอเมริการวมทั้งผู้ที่ใช้ไอ้บริการอินเทอร์เน็ตทั่วโลกนะครับ
อ่าฮะ
ซึ่งมันก็มีปัญหาแน่ๆกับคำว่าสิทธิเสรีภาพ
แน่นอนครับ คือเมื่อเหตุการณ์เนี้ยการรั่วไหลของ Project Prism เนี่ย
อืม อืม
ออกไปปั๊บมันมันไม่หยุดแค่สไลด์ สี่สิบ กว่าแผ่นเนี่ยครับ
ครับ
มันมีข้อมูลเปิดเผยออกมาเรื่อยๆว่า เอ็น เอส เอ เคยดักฟัง เคยไปเก็บข้อมูลแกะข้อมูลของใครอันของใครบ้าง
กระทำการอัน ร้ายกาจกับใครบ้าง
ยู เอ็น ก็โดน
ยู เอ็น
สถานทูตโดน
ครับ
เลยไปจนถึงโทรศัพท์ของผู้นำประเทศ
อืม
ในยุโรป
ซึ่งประเทศคน
ก็โดน
ก็โดน
นะครับ คืออย่างอังเกลาแมร์เคิลนายกหญิงของเยอรมัน
แมเคิล เยอรมันนะครับ
เรียกทูตเข้าพบเลยว่า
เพราะว่า
นี่มันเรื่องอะไร เพราะว่ามีหลักฐานอยู่ว่าเขาถูก
ทำอะไรอยู่
เขาถูกดักฟังด้วย
ไม่พอใจ
ไม่พอใจ ซึ่งถามว่าข้อมูลที่รั่วออกมาขนาดนี้
อืม
คนที่ปล่อยออกมาเนี่ย ยิ่งใหญ่แค่ไหน
ก็สร้างความสั่นสะเทือนให้กับโลกเลยนะ
เขาเขาคือเอ็ดเวิร์ดสโนเดนลูกจ้างรัฐเนี่ยฮะ
เออ
เขาก็เอ็ดเวิร์ดสโนเดนเป็นคนเอาข้อมูลเรื่อง Project Prism และเรื่องเรื่องที่เกี่ยวข้องเนี่ย
อืม
ออกมาปล่อยให้กับสื่อมวลชน ปล่อยให้โลกเห็นให้รู้ได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ซึ่งถ้าทำขนาดนี้ยังมีชีวิตอยู่ในสหรัฐอเมริกาได้ก็เกินไปแล้ว
อ่า อืม คือซึ่งเขาก็ปัจจุบันนี้ก็ระหกระเหเร่ร่อน
โอเคเร่ร่อนนะครับ
คือใช้ชีวิตอยู่ในสหรัฐอเมริกาไม่ได้
ไม่ได้นะครับ ตอนนี้คือแบบจะเข้าประเทศไหนยังลำบาก คือเขาจะต้องอยู่ในจุดที่กฎหมายเอื้อมไปไม่ถึงอ่ะ
ก็กลายเป็นว่าเขาก็เป็นเกมการเมืองเลยอ่ะ
ไปไปอยู่ ไปอยู่ตามสนามบินอะไรอย่างเงี้ยบางประเทศก็แบบให้
อ่า
safe house ในจุดที่แบบกฎหมายมันไปไม่ถึงอ่ะ
เออ แล้วประเทศที่จะแบบเข้ามาช่วยเหลือก็จะเป็นประเทศคู่ตรงข้ามกับสหรัฐอเมริกากลายเป็นประเด็นทางการเมืองความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไป
อะไรอย่างนี้ เป็นประเด็นทางการเมืองไปอีก
แต่ก็ไอโดยส่วนตัวการกระทำเขาก็ถือว่าเป็นการเปิดเปิดเผยความจริง
อืม
ยุคนี้ให้กับโลกเหมือนกันว่า เอาเข้าจริงแล้วสหรัฐอเมริกาเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่
ใช่ คือในประเทศที่ชอบตะโกนว่า freedom จังเลยอย่างสหรัฐอเมริกา
อืม
การลงมือทำอะไรแบบนี้
อืม
มันมันก็ลักลั่นย้อนแย้งในตัวเองอยู่แล้ว
อืม อืม
นะครับ
ยังไง
อืม มัน freedom ตรงไหนอ่ะคุณคุณอิสรภาพตรงไหน
อืม อืม
รัฐรัฐะรู้กระทั่งว่าคุณจีบกับแฟนยังไงอ่ะ
อ่า
คือไม่ไม่ใช่พ่อแม่นะ คือคือบางอย่างคนไม่สนิทเรายังไม่อยากบอกเลย แต่ว่า เอ็น เอส เอ เข้าถึง chat log ของเราได้
มันแสดงภาวะบางอย่างอย่างเช่น เรากำลังบอกว่าองค์ประกอบของรัฐเนี่ยมันก็คือประชาชนเป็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 นผู้กำหนด
อืม อืม
นโยบายเป็นผู้มีอำนาจในรัฐ แต่เอาเข้าจริงแล้วในรัฐที่ที่ลักษณะแบบเนี้ย
อืม
มันก็กลายเป็นว่า รัฐเองอ่ะปฏิบัติกับประชากรของรัฐแบบที่ไม่ได้เห็นว่าเขาเป็นพลเมืองที่เป็นเจ้าของอ่ะแต่กลายเป็นแค่คนที่เขาจะต้องมาคอยเฝ้าระวังเป็นคนในปกครองของรัฐเออจริงๆแล้วกฎหมายมันคือเพื่อปกครองแต่กฎหมายเนี่ยมันทำลายเจตนารมณ์จริงๆของไอ้สิ่งที่อเมริกากำลังโปรโมตต่อโลกสังคมเรื่องประชาธิปไตยสิทธิเสรีภาพสิทธิเสรีภาพคำนี้แบบถูกใช้เป็นทุกอย่างที่อเมริกาจะเข้าไปกระทำการใดๆกับโลก
อืม อ่า อ่าเป็น เป็นยี่ห้อที่ไหนขาดเสรีภาพเราจะเข้าไป
นั่นนะครับ
ทำให้มีเสรีภาพ
แล้วที่ที่อเมริกาเข้าไปก็
มันก็ไม่เห็นจะ
พัง
ก็พังทุกที่
แต่ประเทศประเทศตัวเองตอนนี้เอาเข้าจริงสิทธิเสรีภาพระดับปัจเจกของประชากรของพลเมืองสหรัฐอเมริกา
อืม
ต้องถูกตั้งคำถาม ไม่ต้องแค่ไม่มันไม่ใช่สหรัฐอเมริกาอย่างเดียวสิพวกเราด้วยอ่ะที่
ใช่ที่ใช้บริการ
ประชากรของโลกใช้บริการไอ้เนี่ยไอ้
องค์กรเหล่านี้อยู่เนี่ยเอกชนเหล่านี้อยู่เนี่ย
เรากำลังเรากำลังถูกอเมริกาเข้ามาล่วงล่วงละเมิดสิทธิเสรีภาพของเรา เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ
อืมคือถามว่าทำไมเขาต้องทำขนาดนี้กลับไปดูชื่อองค์กรนะฮะ National Security ความมั่นคง
อืมปลอดภัย
ปลอดภัยแสดงว่าเขากลัว
เพราะเขาเขาอยู่ท่ามกลางความไม่ปลอดภัยใช่หรือไม่
เขาเขารู้สึกว่าการที่เออ เขาไม่มีข้อมูลของของคน
คนอื่น
มากในระดับที่แบบต้องอย่างต้องต้องถึงขั้นว่าแบบไปรับรู้แชทล็อกกันเลยอ่ะ
อ่า
เขารู้สึกไม่ปลอดภัยถ้าไม่สามารถเข้าถึงได้ขนาดนี้
นั่นน่ะสิ
คือโครงการ พริซึม คือการแก้กฎหมายอ่ะให้สามารถเข้าถึงข้อมูลเหล่านี้ได้โดยโดยเสรี
ไอ้ความรู้สึกไม่ปลอดภัยมันเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเรา หนึ่ง
เรามีศัตรูอ่ะ
เรามีศัตรูสองเราทำความผิดอะไรบางอย่าง
อืม
สามเราเราอยู่ท่ามกลางความไม่ไว้วางใจหรือคือเราทำให้คนอื่นไม่ไว้วางใจ
นี่คุณ
หรือไม่ไว้วางใจคนอื่น
คุณด่าเขาปะเนี่ยเข้าทุกข้อ
ไม่ถ้าเป็นมนุษย์ถ้าเป็นมนุษย์ปกติเราเองก็รู้ว่าเราอ่ะทุกคนก็อาจจะไม่จะไม่มีคนชอบแต่ถ้ากระทำการแบบสหรัฐอเมริกาอย่างเงี้ยโอ้ยกังวลว่ากลัวว่าจะมีใครพูดถึงเขาในมุมไม่ดีกังวลว่าใครจะมาทำอะไรด้วยอันนี้มันเป็นโฟเบียแล้วอะ
ใช่
มันเป็นอาการความความกลัวแบบ
หวาด
ผิดปกติ
ผิดปกติมันคือ
ต้องไปหาหมอแล้วนะอเมริกา
จริงๆต้องไปหาหมอคือกลัว
คนเรากลัวอะไรได้ขนาดนี้
กลัวขนาดว่าจะต้องแบบรับรู้เจตเจตนาของมนุษย์คือนอกจากพระผู้เป็นเจ้าไม่มีใครมารู้เจตนาของคนได้นะมันเป็น
อืมแต่อเมริกากำลังใช้ทุกอย่างที่จะเข้าไป
อเมริกากำลังใช้เครื่องมือทุกอย่างที่จะอ่านเจตนา ของคน ของของปัจเจกเพื่อที่จะรับรู้
เพื่อ
ก่อนว่าจะมีเหตุอันตรายเกิดขึ้น
อืม อืมมุจาฮิดที่คุยแชทคุยเรื่องนี้เป็นคน
แบบนี้แบบ
สีนี้ คุยประเด็นเรื่องนี้ให้ความเห็นต่อเรื่องนี้
นี่ เรื่องนี้
มีแนวโน้มที่จะกระทำการเยี่ยงนี้
อากาหัว
อ่าอากาหัวไว้วงเล็บไว้แบ็คลิสต์ไว้
อะไร แบล็คลิสต์ไว้
เออ
แล้ว ถามว่า มันมันจะได้ผลทุกครั้งหรือเปล่าอ๋อไม่จำเป็นไม่จำเป็นต้องได้ผลทุกครั้งเพราะว่าจับผิดดีกว่าจับพลาด
สัมภาษณ์อ่าอันนี้
เอ่อจับจับผิดตัวดีกว่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ
มันเป็นมันผิดหลักการไปหมดเลยนะ
มันเพี้ยนไปหมดเลยอ่ะ
เอาเท่าจริงกฎหมายอ่ะพยายามที่จะบอกว่าคนเนี่ยจะไม่ผิดแล้วให้ defend กันว่าไม่ผิดยังไง
อืม ใช่
แต่อันเนี้ยคือลักษณะที่อเมริกาทำกำลังบอกว่าเฮ้ยทุกคนมีสิทธิ์จะผิด
ทุกคนมีสิทธิ์จะผิดได้เพราะฉะนั้นเราต้อง
ผิด ผิดนี่หมายความว่าจะทำผิดต่ออเมริกาได้
อ่ะ
ดังนั้นทุกคนเลยต้องถูกการรับรู้โดยอเมริกา มันผิดไปหมดอะผิดเจตนารมณ์ของวิธีการมองมนุษย์ด้วย
มันคือการกลับด้านของการให้คุณค่ามนุษย์เนี่ยเราให้ค่ามนุษย์ว่ามนุษย์จะจะดี
เออ เออเหมือนปรัชญาทางความความเชื่อ
อ่า อ่ามนุษย์โดยทั่วไปแล้วจะดี
เออ
นี่นี่มนุษย์โดยทั่วไปแล้วจะอันตราย
จะอันตราย
ก็เลยต้อง
ก็อยู่ท่ามกลางความหวาดกลัวแบบเนี้ย
เออ อืม
อืม
คือ มันไม่ใช่ freedom นะมันเป็น phobia แล้วมันเป็น
อืม
fear
อืม
มันเป็นความหวาดกลัวระดับสุดขีดอะ
อืม
เพราะว่า อาจจะเป็นเงาที่ไล่หลังเขามาว่าเขาทำอะไรเอาไว้
อืม อืมอืมอืม
เขาถึงต้องแบบอยู่ในภาวะหวาดกลัวสุดขีดจนความมั่นคงของเขามันกินความ โห ใหญ่โตมากอะ
ก็แสดงว่า ถ้าเราไม่ใช้อีเมล เราก็จะไม่ต้อง ตกเป็นเหยื่อสหรัฐ
เอาทำเล่นไปมีคนมีคน
ใช่ไหมใช่ไหมผมอ่านเจอ
เออ
ประธานาธิบดีของอินเดีย
อินเดียครับคือในขณะที่ประเทศอื่นผู้นำประเทศอื่นกำลังขอคำอธิบายจากอเมริกาว่า
อืม เออ โดนไปแล้วบ้างอย่างประธานาธิบดีเยอรมันแต่อย่างไรก็ตามประเทศอินเดียนายโมฮันซิง
เอ่อคือ
ไม่กลัวครับเพราะว่า
อืม โมฮันซิงไม่มีโทรศัพท์
แล้วก็ไม่มีอีเมล
ไม่มีมือถือไม่มีอะไรเลยครับโมฮันซิงไม่มีอุปกรณ์สื่อสารเพราะฉะนั้นก็
ก็ แต่คิดว่าจะรอดตัวไหม
<laughs> ก็เข้าถึงไม่ได้เขาก็ต้องไปเข้าถึงคนรอบข้างแทนอย่างนั้นมั้ง
อ่า นั่นก็ยังไม่รอดไปอยู่ดี
ก็คือ อินเดียเองก็ขอคำอธิบายเพราะว่าอินเดียเองก็มีระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตที่เข้าถึงได้มีการใช้
อืม
service จากอเมริกาอยู่
อืม
อะไรอย่างนี้เขาก็ต้องขอคำอธิบายแหละว่าเฮ้ยคุณทำอะไรอะไรอย่างนี้
อืม
ซึ่งกลายเป็นจีนอาจจะฉลาดที่สุดก็ได้เพราะว่าจีนปิดประเทศแล้วก็สร้างระบบทดแทนขึ้นมาเองหมดเลยจีนมี
อ่า อ่า
Facebook ของตัวเอง
อืม
คือสร้างสร้าง Facebook ปลอม <laughs> ไม่ใช่ปลอมหรอกก็คือเป็นบริการใกล้เคียง Facebook ขึ้นมาในประเทศตัวเอง
อืม
สร้างบริการใกล้เคียง Twitter ขึ้นมาในประเทศตัวเองคือ
ก็เพื่อป้องกันสหรัฐอเมริกานี่แหละ
สร้างระบบนี้หมดกลายทำไมทำมาจีนฉลาดกว่าใครเพื่อนเลยกลายเป็นอย่างนั้นไปคือถ้าความมั่นคงความปลอดภัยมันมันกินความถึงการมาคือผมผมอยากจะใช้คำว่า
ใช่ไหม
playing God อ่ะการเล่นบทพระเจ้าอ่ะ
อืม
อ่านเจตนามนุษย์
อืม
อ่านก้าวย่างอ่านการตัดสินใจของมนุษย์ก่อนที่จะเกิดขึ้น
อืม
เพื่อจะระงับเหตุ คือมันมันเป็นวิธีคิดที่แบบไม่ให้เกียรติใครเลยอ่ะ
อืม
คือเหยียดหยามมาก
อืม
เป็นวิธีคิดที่แบบคือไอ้ไอ้เอากองทัพเอาเรือรบ ไปตั้งขวางเอาไว้ในจุดที่คาดว่าจะมี อันตรายกับตัวเอง
อืม
นั่นก็ไม่น่ารักละ
อืม
แต่นี่เอาเอาเรือรบมาตั้งอยู่ที่โมเด็มบ้านกูเลย
อืม
คือเตรียมจะเรียกไปตรวจเลยอย่างนั้นเลยทั้งที่ไม่ได้เป็นพลเมืองมึงด้วยนะ
อืม
คือทำขนาดเนี้ยนี่ไม่ให้เกียรติมนุษย์โดยสิ้นเชิงอ่ะ
ก็ผมว่าเอาเข้าจริงตอนเนี้ยระดับประเทศต่างๆก็มีชีวิตอยู่ด้วยความกลัวกันไปหมดเอาก็เนี่ยผมเพิ่งไปไต้หวันมาผมชื่อคอลิสใช่ไหม
อืม อืม
ในพาสปอร์ตที่เป็นไทยอ่ะคนไต้หวันตกใจมากไอ้ตมตมแบบชื่ออะไรบอกว่าชื่อคอลิสครับผมก็บอกว่าชื่อคอลิสถามภาษาไทยด้วยนะ
อ่า เออ
เพื่อว่าจะให้เช็คว่าเป็นคนไทยจริงๆหรือเปล่าอาจจะเป็นคน
เออ อืม
เห็นไหมกลัวไปหมด
เออ เออ
ระบบความกลัวของคนมันปกปกแผ่ปกคลุมไปทั่วโลก
ชื่อชื่อผมจริงๆเนี่ยผมชื่อมุญาฮิดใช่ไหมนามสกุลผมจริงๆเนี่ยก่อนจะเปลี่ยนเป็นไทยเนี่ยรุ่นก่อนสองสามรุ่นก่อนเนี่ยนามสกุลซอลาฮุดดีนผมบอกเพื่อนผมที่สิงคโปร์อย่างเงี้ยมันบอกเออดีแล้วล่ะที่เปลี่ยนเป็นวงมณีใช้
จะอยู่ยากเนี่ย
ใช้มุญาฮิดซอลาฮุดดีนเนี่ยไปตมไหนก็มีเรื่อง
อ่า ก็มันก็สะท้อนว่านอกจากอเมริกากลัวไปหมดกลัวมุสลิมกลัวคนอาหรับกลัวอะไรพวกนั้นก็เขาก็กลัวไปทั่วแหละกลัวประเทศคนในประเทศตัวเองด้วยซ้ำ
กลัวคนประเทศตัวเองกลัวติดกลัวคนนอกประเทศคือถ้าถ้ามีโอกาสเข้าเข้าถึงใครได้ก็จะเอาอ่ะ
อืม
สอดแนมใครได้ก็จะสอดแนมคือคือเสือกกันถึงหน้าบ้านขนาดนี้เพื่อ
อืม นั่นแหละครับ
แล้วอ้างว่าเพื่อความปลอดภัยของตัวเองคือให้ให้นึกแล้วเห็นภาพอะว่าเขามาดักอยู่หน้าโมเด็มบ้านคุณเนี่ย
อืม
ดักอยู่ที่เราเตอร์อินเทอร์เน็ตอะ
อืม
มันโอ้โหมันเกินรับจริงๆนะ
อันนี้ก็คือความสิ่งเรากำลังพูดกันเนี่ยเพื่อให้เห็นความย้อนแย้งของสิ่งที่อเมริกาทำนะครับ
อ่า
สิทธิเสรีภาพเป็นสิ่งที่อเมริกาโปรโมทตลอดเวลาแต่การกระทำของอเมริกานั้น
โปรโมทเชิดเชิดชูอ่ะแล้วก็
ก็
ไม่ให้
ต่างไปจากเลย
ไม่ให้สิทธิ์ใครเลยอ่ะ
ไม่ให้สิทธิ์ใครเลยเหมือนจะให้สิทธิ์แต่จริงๆแล้วก็เข้าไปมีอำนาจเหนือเหนือเหนือชีวิตประจำวันในหลายๆส่วน
อ่าคือจริงๆแล้วมนุษย์ที่เชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษเนี่ย
อืม
เขาเขาเข้าใจเรื่องการมีภาษาอังกฤษเรียก Big Brother
อืม
มีพี่ใหญ่คอยจับตามองอยู่แล้ว
อืม
เออคุณจะเรียกมันว่ากงกรรมกงเกวียนเรียกมันว่ากรรมเรียกมันว่าเอ่อบาปบุญคุณโทษ
อ่า
เรียกมันว่าเอ่อการมีพระเจ้าจับตามองอยู่
อืม
อืมคือทุกคนเข้าใจอยู่แล้วว่ามันมีกฎกติกาบางอย่างจับตามองเราบันทึกกิจกรรมของเราอยู่
อืม แต่นั้นเรายอมรับเนี่ย
นั้นเรายอมรับไง
หรืออย่างมุสลิมรู้ว่ามี
มาลาอิกะฮ์คอยจดบันทึกความดีความชั่วเราอยู่
เออเราเห็นสิ่งที่เราทำอยู่บนโลกแล้วก็รู้แม้กระทั่งภายในจิตใจของเรา
เห็นทั้งหมด รู้ในจิตใจ
แต่การกระทำที่มนุษย์พยายามทำสิ่งเนี้ยอย่างในที่อเมริกากำลังทำ
เราเรายอมรับไม่ได้ถ้ามนุษย์ด้วยกันมาทำขนาดนี้กับเราเพราะว่า
อืม
เขาไม่ได้ให้คุณให้โทษกับเรานี่หว่าเขาไม่ใช่คนที่สร้างเราและดูแลเรานี่หว่า
อืม อืมก็กลายเป็นการละเมิดไปในที่สุด
เป็นการละเมิดเป็นการเล่นเล่นบทพระเจ้าที่ไม่มีใครยอมรับได้
อืม
สุดท้ายแล้วทุกคนไม่ยอมรับมันแล้วถ้าถ้าวันหนึ่งทุกคนไม่ยอมรับแล้วลุกขึ้นมาเล่นไม้แข็งกับกับคนที่ทำแบบเนี้ย
อืม
วุ่นวาย
เขาก็วุ่นวายนะอเมริกาโอบามาต้องเดินสาย ออกคำออกแถลงการณ์ก็คือเสียหน้าแหละผมว่าอย่างนึงก็เสียหน้าเพราะว่า
เละเป็ดทีเดียว ใช่มันเสีย เสียหน้ามาก
มันเป็นเบสิกเลยแหละว่าระดับปัจเจกถูกล่วงละเมิดสิทธิขนาดนี้มันอธิบายว่าอเมริกากำลังเชื่อและกำลังคิดอะไรกับโลกและสังคมอยู่
ใช่คือสุดท้ายแล้ว ไม่ไม่ได้ต่างอะไรจากโลกคอมมิวนิสต์แย่กว่าด้วยเพราะว่า
อืมคอมมิวนิสต์ที่ทำให้เห็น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 
เขาทำเห็นเห็นมายืนมายืนพระมายืนเท้าสะเอวอยู่ข้าง
แต่อันนี้คือมือถือสากปากถือศีลนะ
ๆอืมใช่ตอแหล
อืม
อุ้ย
ครับผม
อืม
เราชวนคุยกันในวันนี้นะครับประเด็นอเมริกาเราก็ใช้ชีวิตของเราไปแต่อย่างไรก็เราก็รู้ว่ามันมี
ให้รู้ว่ามีคนจับตามอง
จับตามองอยู่ไม่ได้ให้เรากลัวต่อเนื่องแต่เรากำลัง เอ่อเตือนภัย <laughs> ให้
กำลังเตือนภัยให้ให้รู้ว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นจริง
ใช่ครับมันเป็นภัยที่ภัยที่มันไม่ใช่ภัยที่เห็นเห็นน้ำท่วมอะไรเข้ามากระทำต่อเราอะครับแต่เรากำลังถูกกระทำโดยที่เราไม่รู้ตัวหลายๆครั้งเราในรายการเราพูดถึงว่า
อืม เออ
เราต้องรู้เท่าทันหมายถึงว่าเรารู้เท่าทันสิ่งที่เขากำลังกระทำเราอยู่ใน
อืม ใช่
ในโลก
ส่วนหนึ่งนะผมผมเห็นว่าถ้าถ้าเราไม่สามารถมอบหมายใดๆต่อพระผู้เป็นเจ้าได้ไม่สามารถมอบได้ว่านี่นี่พ้นวิสัยของเราไปแล้ว
สมัยนี้
เป็นเรื่องที่พระเจ้าจะกำหนดให้เราแล้วเมื่อเรามอบหมายแบบนี้ไม่ได้นะชีวิตมันจะโฟเบียอย่างนั้นแหละ
อืม
มันจะโฟเบียชิบเป๋งเลยว่าแบบทำไมอันนั้นกำหนดไม่ได้อันนี้กำหนดไม่ได้จน
อืม
จนกลายเป็นสหรัฐอเมริกา
ครับเรา
กลายเป็นประเทศที่โฟเบีย
เดี๋ยวนี้เราต้องแบบว่าใครที่กลัวอะไรไปมากเราต้องพูดเป็นแบบคำแสลงว่าเป็นแบบยูอเมริกันมากๆเลย
อเมริกันมากอ่ะมันโฟเบียมาก
เออนะครับ
ทั้งที่เมื่อก่อนเขาว่าอเมริกันมันฟังดูเสรีเนาะ
อ่า แต่ทีนี้อ่าเราก็มีนิยามใหม่ให้กับอเมริกันนะครับและนี่ก็คือทั้งหมดของข่าวในวงเล็บวันนี้นะครับที่เราพูดคุยกัน
ยังติดตามเราได้เอ่อนอกจากบนจอโทรทัศน์ White Channel แล้วก็ยังมีที่
ครับ
white news dot in dot th นะครับรายการตอนเก่าๆรวมถึงรายการอื่นๆของช่อง
ครับผม
White Channel
ครับ
นะครับส่วนเอ่อ
ก็
Facebook ก็ข่าวในวงเล็บนะครับพักหลัง
ตอนนี้แบบว่า
พักหลังไม่ค่อยคึกคัก
กูโบมากเลย
ช่วงนี้กูโบนิดนึงนะครับใครใครเข้าไปโพสอะไรก็ได้ขายของขายของอะไรก็ไม่ว่าหรอก
<laughs> อย่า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  <laughs> ติดตามเราได้ในหลายๆช่องทางนะครับก็ทาง
ครับผม
White Channel นะครับรายการอื่นๆด้วยนะครับก็วันนี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าอินชาอัลลอฮ์ครับ
อืม อินชาอัลลอฮ์ครับ
วันนี้ผมและมุญาฮิดไปแล้วครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
เวลาเสนอข่าวสาระและเรื่องราวให้เรารู้ทัน ข่าวมา เวลาเสนอข่าวเวลาเสนอข่าวเรื่องราวทั่วโลก